เดี๋ยวๆ อันเนี้ยเราไม่ได้ดูผิดกันใช่ไหม ถ่ายทอดสดซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันฟุตบอลชายระหว่างลาวพบเวียดนาม กล้องไปโฟกัสกลุ่มกองเชียร์ปริศนาที่ถือป้ายเชียร์แบบเป๊ะเวอร์ ดูดูไปก็เหมือนชูป้ายเชียร์ทั่วไป แต่ถ้ามองดีๆ เฮ้ย นั่นมันป้ายเว็บพนันโชว์หลาเลย คือถามจริง นี่มันบรรยากาศกีฬาหรือบรรยากาศโปรโมทเว็บพนันกันแน่ คำถามสำคัญเลย แล้วทรูปล่อยให้ภาพเว็บพนันหลุดออกอากาศขึ้นหน้าจอได้ยังไง บ้านเรานะครับ เว็บพนันผิดกฎหมาย แค่นั้นยังไม่พอ ยัง ยัง ยังมีเรื่องให้ขายหน้าอีก จากป้ายตรงกระถางคบเพลิง เป็นป้ายสปอนเซอร์ตัวใหญ่ๆ ที่หลายคนต่างมองว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่า ใหญ่กว่าโลโก้ซีเกมอีก หรือต้องการจะโชว์ว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ต้องเด่นกว่าอะไรทั้งสิ้น แต่ไม่ช่วยพัฒนานักกีฬาหรือช่วยสมาคมอะไรทั้งนั้น ได้แต่คิดและก็สงสัยว่าจริงๆแล้วบริษัทยักษ์ใหญ่ของเจ้าสัว ซี พี นี้ต้องการอะไรกันแน่นะ ทั้งเอาภาพเว็บพนันออกอากาศ ทั้งให้เอาโลโก้บริษัทตัวเองใหญ่กว่าโลโก้ซีเกม คุณคิดว่านี่คือความบังเอิญหรือความตั้งใจของทรู หรือจริงๆแล้วทรูกำลังตั้งใจแฝงโปรโมทโฆษณาเว็บพนันใช่หรือเปล่านะ